ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่หนึ่งร้อยสิบห้าความกล้า เรื่องของจวนจงหยงโหวปล่อยให้พี่เขยรองเป็นคนแก้ปัญหาเถิดเจ้ากะหากแค่บ่าวรับใช้คนหนึ่งยังจัดการมิได้ไม่สามารถปฏิเสธคำขอไร้สาระนี้ได้ต่อไปจะปกป้องพี่หญิงรองได้อย่างไรจะครอบครองตำแหน่งจงหยงโหวให้มั่นคงได้อย่างไรเจ้ากะไปจินถงกล่าว ไปจินซิ่วนึกถึงถ้อยคำที่ไปชิงเหยียนกล่าวก่อนที่จะจากไป นางรู้สึกไม่ค่อยสบายใจจวบจนบัดนี้นางก็ไม่เคยคิดเลยว่าฉินหลางจะได้รับสืบทอดตำแหน่งจงหยงโหอีก ไปจินซิ่วยังไม่ทันได้สติก็ได้ยินเสียงถอนหายใจของฉินหลางดังขึ้น อูหมัวมัว ตอนแรกท่านแม่ปล่อยให้น้องสาวทั้งสองทำร้ายจินซิ่วไม่เพียงไม่ยอมรับผิด ยังนำเรื่องการมีบุตรยากของหลานสาวคนโตที่องค์หญิงใหญ่รักมากที่สุดออกมาป่าวประกาศอีก ตอนนี้องค์หญิงใหญ่กำลังเศร้าโศกจากการสูญเสียสามี ลูกชายและหลานชายจนล้มป่วยพอจวนจงหยงหัวเกิดเรื่องข้าจะมีหน้าไปขอให้องค์หญิงใหญ่ช่วยได้อย่างไรกัน ฉินหลางกล่าวอย่างเกรงใจทว่าความหมายชัดเจนเขาจะไม่ไปขอร้ององค์หญิงใหญ่ จวนจงหยงโหวและจวนเจิ้นกัวกงเป็นดงกันนะเจ้ากะอย่างน้อยก็ควรให้องค์หญิงใหญ่ฝืนร่างกายไปขอร้องฮ่องเต้สักหน่อยเถิดเจ้ากะ อูมัวมัวน้ำตาอาบหน้า ไปจินจื้อโมโหจนอยากจะระเบิดออกมาเอาแต่ท่องอยู่ในใจว่าต้องอดทนทว่าเมื่อได้ยินประโยคนี้นางก็ทนต่อไปไม่ไหวแล้วลุกขึ้นยืนอยู่หน้าประตูพลางตะคอกออกมาให้ท่านย่าของข้าแบกร่างกายที่กำลังป่วยจิตใจที่กำลังย่ำแย่จากการสูญเสียสามี ลูกชายและหลานชายไปขอร้องให้จวนจงหยงโหวเช่นนั้นหรือเจ้ากล้าดีอย่างไร ความหน้าไม่อายเป็นเช่นไรวันนี้ไปจินถงรู้ซึ้งแล้วไปจินถงในชุดไว้อาลัยยืนเอามือไขว้หลังอยู่บนบันไดรั้งไปจินจื้อให้ไปยืนอยู่ด้านหลังตนจากนั้นค่อยๆเดินลงบันไดมาวันนั้นคุณหนูทั้งสองของจวนจงหยงโหวต้องการเอาชีวิตพี่หญิงรองของข้า ฮูหยินแห่งจวนจงหยงโหวข้าสาวใช้ติดตามซึ่งเป็นสินเดิมของพี่หญิงรองโดยพลการใช้คำว่ากตัญญูกฎมิให้พี่หญิงรองของข้าโวยวายพิธีศพของตระกูลไปจัดอยู่ตรงนี้จวนจงหยงโหวไม่เคยมาเคารพศพเลยสักครั้งมิรู้ว่ารู้สึกผิดจนกลัววิญญาณของตระกูลไปหรือเป็นคนแล้งน้ำใจกันแน่ บัดนี้พอเกิดเรื่องขึ้นแค่หญิงชรารับใช้คนหนึ่งก็กล้าอ้างเรื่องการเป็นดงกันเช่นนี้ อูมัวมัวตัวสั่นเทิมไปทั้งร่างเห็นไปจินถงค่อยๆเดินลงมาจากบันไดของจวนเจิ้นกัวกงทีละขั้น นางคลานถอยหลังหนีไปก้าวหนึ่ง ไปจินจื้อทนไม่ไหวยืนอยู่บนบันไดสูงพลางตวาดออกมาที่คนของศาลต้าหลีล้อมจวนจวนจวงไว้ก็เพราะเสบียงอาหารที่ส่งไปยังกองทัพด่านหน้าที่หนานเจียงซึ่งจงหยงโหวเป็นผู้รับผิดชอบมีปัญหา โลงศพยี่สิบกว่าโลงของตระกูลไปตั้งอยู่ตรงนี้น้องชายคนที่สิบเจ็ดของข้าถูกคว้านท้อง ด้านในมีแต่เศษไม้และดินโคลน เสบียงที่จงหยงโหวจัดเตรียมเมื่อไปถึงเมืองจ้างกลับกลายเป็นเพียงเปลือกของเมล็ดบักหวีด ยังส่งไปไม่ถึงทัพด่านหน้าก็สูญหายไปที่ใดก็ไม่รู้ เจ้าเอาความกล้าจากที่ใดมาที่นี่เพื่อขอให้ท่านย่าของข้าฝืนร่างกายที่เจ็บป่วยไปขอร้องให้จวนจงหยงโหวของอเจ้ากัน ฉินหลางกำมือที่แนบอยู่ข้างลำตัวแน่นรู้สึกละอายใจเป็นอย่างมากไม่ว่าอย่างไรจงหยงโหวก็คือบิดาของเขา ไปชิงเหยียนเปลี่ยนชุดไว้อาลัยชุดใหม่เมื่อเดินไปถึงโถงทำพิธีก็ได้ยินคำกล่าวของอูหมัวมัวพอดีดวงตาของหญิงสาวส่อแววอาฆาตขึ้น หญิงสาวเดินออกมาจากห้องโถงทำพิธีไปหยุดอยู่ด้านหน้าสุดกล่าวเสียงเย็น องค์หญิงใหญ่แห่งแคว้นต้าจิ้นคือบ่าวรับใช้ของจวนจงหยงโหวที่พวกเจ้าจะเรียกใช้เมื่อใดก็ได้หรืออย่างไรกันต่อให้ป่วยก็ต้องฝืนลุกขึ้นมาขอร้องให้พวกเจ้าก่อนอย่างนั้นหรือจวนจงหยงโหวช่างยิ่งใหญ่เสียจริง เมื่ออูหมัวมัวเห็นคุณหนูใหญ่ไปก็หวาดกลัวในทันทีเอาแต่โขกศีรษะลงกับพื้นจนเกิดเสียงบ่าวมิกล้าเจ้ากะบ่าวมิได้หมายความเช่นนั้นเจ้ากะ ชาวบ้านที่ทยอยกันมาเคารพศพที่หน้าจวนเจิ้นกัวกงได้ยินคำกล่าวอย่างน่าไม่อายของอูหมัวมัวมีชาวบ้านบางคนเข้าไปตบหน้าอูหมัวมัวในทันที ยายแก่นี่ช่างบังอาจเสียจริง กล้าบอกให้องค์หญิงใหญ่ฝืนร่างกายที่กำลังป่วยไปขอร้องฮ่องเต้ให้จวนจงหยงโหวพิธีศพของจวนเจิ้นกังจวงกัดอยู่ตรงนี้ก่อนที่จงหยงโหวจะโดนจับเข้าคุกก็ไม่เคยมามาเคารพศพเลยสักครั้ง บัดนี้กลับนึกถึงจวนเจิ้นกัวกงขึ้นมาเสียอย่างนั้น นั่นนะสิ เสบียงกลายเป็นเปลือกของเมล็ดบักหวีดทั้งหมดยังไม่ทันส่งไปถึงหนานเจียงก็สูญหายไปแล้ว ในท้องของแม่ทัพน้อยที่อายุเพียงสิบขวบของจวนเจิ้นกัวกงมีแต่เศษไม้และดินโคลน พวกจวนจงหยงโหวยังมีหน้ามาขอให้องค์หญิงใหญ่ไปขอร้องฮ่องเต้ให้อีก ช่างหน้าไม่อายจริงๆ เหตุใดต้องอายเล่าจวนจงหยงโหวไม่รู้ว่าคำว่าละอายเขียนอย่างไรตั้งนานแล้วชายฉกรรจ์คนหนึ่งยืนเอามือล้วงกระเป๋ากางเกงทั้งสองข้างตอนที่ฮูหยินแห่งจวนจงหยงโหวยังอยู่ นางกล้าแตะต้องสินเดิมของคุณหนูรองไป นายหญิงใหญ่แห่งจวนยังเป็นเช่นนี้คนอื่นในจวนจงหยงโหวจะดีไปกว่ากันได้อย่างไร ชายฉกรรจ์กล่าวจบก็โดนภรรยากระตุกแขนอย่างแรงสื่อว่าฉินหลางยังอยู่ตรงนั้น ชายฉกรรจ์จึงหดคอลงเล็กน้อยรีบเดินจากไปพร้อมกับภรรยาของตน ฉินหลางท่านกับน้องหญิงรองตามข้ามาข้ามีเรื่องจะคุยกับพวกเจ้าไปชิงเหยียนเอ่ยด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ฉินหลางพยักหน้าหันไปมองอูหมัวมัวที่ยังคุกเข่าร้องไห้อย่างเอาเป็นเอาตายอยู่บนพื้นเอ่ยบอกกลับไปเถิดดูแลน้องสาวและน้องชายให้ดีองค์หญิงใหญ่กำลังทุกข์ใจข้าในฐานะหลานเขยไม่อาจช่วยแบ่งเบาภาระของท่านได้ก็รู้สึกผิดมากพออยู่แล้วจะกล้าเอาเรื่องของจวนจงหยงโหวไปกวนใจท่านได้อย่างไรกัน อูมัวมัวอยากจะกล่าวสิ่งใดอีกทว่าฉินหลางไม่อาจปล่อยให้นางทำลายชื่อเสียงของจวนจงหยงโหวไปมากกว่านี้อีกแล้วสะบัดชายเสื้อพลางตวาดออกมาเสียงดังบัดนี้ น้องชายและน้องสาวแค่ออกจากจวนไม่ได้เท่านั้นไม่ได้มีอันตรายถึงชีวิตเรื่องเสบียงอาหารขึ้นอยู่กับการตัดสินพระทัยของฮ่องเต้เรื่องนี้เป็นเรื่องของบ้านเมืองข้ามิอาจเข้าไปยุ่งเกี่ยวได้กลับไปเสีย กล่าวจบฉินหลางก็ก้าวเท้าขึ้นไปยังบันไดของจวนเจิ้นกัวกงไม่สนใจอูหมัวมัวอีกเข้าไปประคอง ไปจินซิ่วแล้วเดินตามหลังไปชิงเหยียนไป คุณชายใหญ่คุณชายใหญ่ได้โปรดช่วยคุณชายรองและคุณหนูทั้งสองด้วยเถิดเจ้ากะ นั่นคือน้องชายและน้องสาวแท้ๆของท่านนะเจ้าค่ะคุณชายใหญ่จะใจร้ายเช่นนี้ไม่ได้นะเจ้ากะอูหมัวมัวร้องไห้พลางตะโกนออกมา ไปจินถงมองดูองครักษ์ที่ยืนอยู่มุมหนึ่งกล่าวขึ้นพวกเจ้ายังไม่รีบพาตัวหญิงชราผู้นี้กลับไปอีกหรือต้องการให้เป็นเรื่องใหญ่จนรู้ไปถึงหูของท่านย่าและฮ่องเต้หรืออย่างไรกัน องครักษ์ที่มีหน้าที่เฝ้าจวนจงหยงโหตกใจบัดนี้เขาไม่สนใจความแตกต่างระหว่างชายหญิงอีกแล้วยกมือกำหมัดขออภัยไปจินถงจากนั้นลากอูหมัวมัวที่ยังคงร้องไห้ไม่หยุดกลับไปยังจวนจงหยงโห เกาเซิงที่ซ่อนตัวอยู่ในกลุ่มคนเห็นฉินหลางเดินจากไปพร้อมไปชิงเหยียน ก็พลันนึกถึงรายชื่อที่เห็นที่หน้าคุกต้าหลี่ในทันทีใจของเขากระตุกวูบรีบกลับไปรายงานเหลียงอ๋องที่จวน ไปชิงเหยียนพาไปจินซิ่วและฉินหลางไปที่ศาลาบนภูเขาจำลองสั่งให้ถงมัวมัวนำแผ่นผ้าที่มีรายชื่อพวกนั้นส่งให้ฉินหลาง ฉินหลางกวาดสายตามองอย่างลวกๆเมื่อเห็นว่าคนในรายชื่อล้วนเสียชีวิตลงหมดแล้วก็เข้าใจในทันทีว่าเกิดเรื่องอันใดขึ้นนี่คือรายชื่อของขุนนางที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการลำเลียงเสบียงไปหนานเจียงเมื่อปีที่แล้วหรือขอรับ ใช่มีขุนนางเกี่ยวข้องกับการลำเลียงเสบียงอาหารมากมายทว่ากลับเสียชีวิตลงเพราะอุบัติเหตุทั้งหมดภายในระยะเวลาสองเดือนไปชิงเหยียนเคาะนิ้วลงบนโต๊ะไม้เป็นพักๆเซียวรั่วเจียงกำหมัดคารวะฉินหลางจากนั้นกล่าวขึ้นท่านเขยรอง เราได้รายชื่อพวกนี้มาจากจงโหย่วหลังจากที่พวกเราติดตามคุณหนูใหญ่ไปไปเยี่ยมท่านโหในคุกต้าหลี่ขอรับ ความรู้สึกมากมายถาโถมเข้ามาในใจของฉินหลางแสดงว่าท่านพ่อรู้อยู่ก่อนแล้วว่าเสบียงมีปัญหาแม้กระทั่งท่านพ่อของเขาอาจเป็นคนลงมือทำให้เกิดปัญหาเอง ฉินหลางผุดลุกขึ้นยืนอย่างนั่งไม่ติดชายหนุ่มเดินวนไปวนมาอยู่หลายรอบคุณหนูใหญ่ ช่วยให้ข้าได้พบหน้าท่านพ่อสักครั้งได้หรือไม่ขอรับ เซียวรั่วเจียงก้มหน้าลงเพื่อความปลอดภัยของจงหยงโหวท่านเขยรองอย่าไปพบท่านจะดีกว่าขอรับ ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่หนึ่งร้อยสิบหก ลงมือ ฉินหลางเบิกตาโพลงหมายความว่ามีคนชักใยอยู่เบื้องหลังท่านพ่อของข้าเช่นนั้นหรือผู้ใดกันชีอ๋องอย่างนั้นหรือไม่ชีอ๋องเป็นคนใจกว้างมีเมตตาต่อให้ต้องการแย่งชิงบัลลังก์กับสิ้นอ๋องก็ไม่มีทางทำเรื่องเช่นนี้อย่างแน่นอน สิ้นอ๋องหรือ ไปชิงเหยียนก้มหน้าดูสิไม่ว่าผู้ใดก็ไม่ทีทางคิดว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้จะเป็นเหลียงอ๋องผู้อ่อนแอคนนั้นหรอก จงหยงโหวไม่เคยกล่าวออกมาว่าคือผู้ใดท่านก็ไม่ควรจะถามเรื่องนี้ด้วยหญิงสาวเงยหน้าขึ้นมองใบหน้าที่ซีดเผือดของฉินหลาง ท่านเป็นคนฉลาดได้รับตำแหน่งซื่อจือแห่งจวนจงหยงโหวมาตั้งแต่เล็กท่านคงทราบดีว่าในฐานะของซื่อจือต้องให้ความสำคัญกับชีวิตและความรุ่งเรืองของทั้งตระกูลเป็นหลัก ต่อมาจึงจะเป็นชีวิตและชื่อเสียงของคนเพียงคนเดียวจงหยงโหวมอบรายชื่อเหล่านี้ให้ท่านเพราะต้องการให้ท่านแบกภาระที่ยิ่งใหญ่ และสามารถดูแลรับผิดชอบทั้งตระกูลได้ ไม่ว่าอย่างไรจงหยงโหวก็เป็นบิดาของฉินหลาง ความจริงแล้วนางไม่ได้เชื่อใจฉินหลางถึงขนาดนั้นและไม่คิดว่าฉินหลางจะยอมทอดทิ้งบิดาผู้ให้กำเนิดเพียงเพื่อทวงคืนความยุติธรรมให้ตระกูลไป แม้ว่าบิดาคนนี้จะเคยปล่อยให้มารดาเลี้ยงรังแกสร้างความลำบากและเห็นว่าเขาเป็นเพียงคนไร้ค่าก็ตาม คุณหนูใหญ่ฉินหลางใจสั่นวูบท่านพ่อกล่าวสิ่งใดอีกหรือไม่ขอรับ ท่านโหกล่าวเพียงว่าเขารู้สึกผิดต่อตระกูลไป แล้วก็ไม่ได้เอ่ยสิ่งใดอีกระหว่างทางที่ข้ากลับมาข้าครุ่นคิดอย่างละเอียดแล้ว เรื่องที่ข้าไปพบท่านโหในวันนี้คงปิดไม่มิด ท่านโหคงเป็นคนส่งคนไปฆ่าปิดปากคนในรายชื่อพวกนี้ย่อมมีหลักฐานหลงเหลืออยู่แน่หากท่านต้องการปกป้องจวนจงหยงโหวให้รุ่งเรืองสืบไปท่านควรนึกอย่างละเอียดว่าก่อนที่คนเหล่านี้จะเสียชีวิต มีผู้ใดในจวนเจิ้นกัวกงมีความเคลื่อนไหวผิดปกติบ้างหรือไม่ใช้ฐานะคุณชายใหญ่ของจวนจงหยงโหวสืบเรื่องนี้อย่างละเอียด และรีบนำรายชื่อพวกนี้ไปมอบให้ศาลต้าหลี่ สีหน้าของฉินหลางขาวซีดราวกับกระดาษพยายามควบคุมสติเพื่อคิดวางแผน ไปฟ้องร้องท่านพ่อที่ศาลต้าหลี่เช่นนั้นหรือทว่าท่านพ่อจะเป็นอย่างไรกัน ทำให้เสบียงเกิดปัญหาไม่เพียงทำให้บุรุษทั้งหมดของตระกูลไปเสียชีวิตอยู่ที่หนานเจียงทว่าทหารนับแสนของแคว้นต้าจิ้นก็จบชีวิตลงเช่นกัน ที่สำคัญหลิวฮ่วนจางใช้เรื่องเสบียงหลอกลวงสิ้นอ๋องและเจิ้นกัวกง เสบียง ฉินหลางหายใจไม่ทันจนเกือบล้มลงไปบนพื้นหากไม่ใช่เพราะจับโต๊ะไม้ที่อยู่ทางด้านหลังไว้เขาคงขาอ่อนจนทรงตัวไม่อยู่แล้ว หลิวฮ่วนจางทรยศแผ่นดินนี่มันโทษประหารทั้งตระกูลชัดๆท่านมีปฏิกิริยาเช่นนี้แสดงว่าท่านคงเข้าใจแล้วว่าท่านพ่อของท่านกับหลิวฮ่วนจางเกี่ยวข้องกันอย่างไรใบหน้าของไปชิงเหยียนสะอาดบริสุทธิ์ นี่คือเหตุผลที่ข้าไปพบท่านพ่อของท่านที่คุกต้าหลี่ในวันนี้อย่างไรซะน้องหญิงรองของข้าก็แต่งงานกับท่านแล้ว หากตระกูลฉินเกิดเรื่องอันใดขึ้นมา น้องหญิงรองของข้าก็คงหนีไม่พ้น ดังนั้นต่อให้ข้าจะเกลียดจงหยงโหวที่ทำให้เสบียงเกิดปัญหาเพียงใด ก็ต้องไปเพื่อน้องสาวของข้า มีประโยคหนึ่งที่ท่านย่ากล่าวได้ถูกต้องที่สุดคนตายตายไปแล้ว การมีชีวิตอยู่ต่อไปคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ฉินหลางได้สติขึ้นโค้งกายคำนับไปชิงเหยียนด้วยใบหน้าที่ซีเซียว ขอบพระคุณหนูใหญ่มากขอรับ บุญคุณที่คุณหนูใหญ่เมตตาช่วยเหลือตระกูลฉินฉินหลางจะตอบแทนอย่างแน่นอนขอรับ ชายหนุ่มยืดกายขึ้นมองดูไปจินซิ่วที่นั่งอยู่บนเบาะรองนั่งของเก้าอี้หินกล่าวอย่างตัดใจ เช่นนั้นข้าเขียนหนังสือหย่าให้จินซิ่วก่อนดีหรือไม่หากตระกูลฉินเกิดเรื่องอันใดขึ้นจะได้ สามีท่านกล่าวสิ่งใดออกมาไปจินซิ่วขอบตาร้อนเผา สามีภรรยาถือเป็นคนคนเดียวกันเมื่อเผชิญปัญหาจะแยกกันไปคนละทางได้อย่างไร ก่อนหน้านี้ผู้คนในเมืองหลวงต่างกล่าวกันว่าตระกูลไปจะจบสิ้นแล้วแล้วเหตุใดท่านจึงไม่เขียนหนังสือหย่าให้ข้ากัน เมื่อเห็นว่าฉินหลังรักและปฏิบัติต่อไปจินซิ่วเป็นอย่างดีไปชิงเหยียนจึงเบาใจลงไม่น้อย หากท่านกับจินซิ่วยังเป็นสามีภรรยากันอยู่หากเกิดเรื่องอันใดขึ้นฮ่องเต้อาจเห็นแก่องค์หญิงใหญ่และความเสียสละของคนตระกูลไปเมตตาจวนจงหยงโหว ท่านทราบเรื่องนี้หรือไม่ ข้าทราบดีฉินหลางกล่าว ชายหนุ่มมองไปทางไปจินซิ่วจินซิ่วข้าติดค้างเจ้ามากมายนักข้าแค่ไม่อยากให้เจ้าพลอยเดือดร้อนไปด้วย ขณะกล่าวฉินหลางเริ่มตาแดงก่ำอีกอย่างเรื่องที่ท่านพ่อของข้าทำในครั้งนี้ ทำให้คนในตระกูลไปข้ารู้สึกผิดต่อตระกูลไปจริงๆเป็นสามีภรรยากันอย่ากล่าวว่าท่านจะทำให้ข้าเดือดร้อน ท่านพ่อเป็นคนทำเรื่องทั้งหมดมิใช่ท่านเสียหน่อยข้าแต่งงานใช้ชีวิตร่วมกับท่านมิใช่ท่านพ่อท่านยอมย้ายออกจากจวนจงหยงโหวเพื่อข้าข้าจะทิ้งท่านไปตอนที่ท่านลำบากได้อย่างไรกัน ทายาทของตระกูลไปซื่อสัตย์และภักดีต่อครอบครัวให้ข้าทอดทิ้งครอบครัวไปตอนที่ลำบากข้าทำมิได้หรอก ยิ่งไปกว่านั้นสำหรับท่าน พวกเรารักใคร่กันดั่งสามีภรรยาข้ายิ่งทำไม่ได้ไปจินซิ่วกล่าวอย่างจริงจัง ฉินหลาง ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ท่านต้องแบกหน้าที่ดูแลรับผิดชอบจวนจงหยงโหวแล้ว ชีวิตของจงหยงโหวคงรักษาเอาไว้ไม่ได้ทว่าความรุ่งเรืองและเกียรติยศของจวนจงหยงโหวยังสามารถมีอยู่สืบไป ไปชิงเหยียนประคองเตาอุ่นมือไว้ในมือกล่าวออกมาอย่างสงบนิ่ง หากท่านลงมืออย่างรวดเร็วหรือทำให้ฮ่องเต้ทรงรับรู้ก่อนที่คนที่อยู่เบื้องหลังท่านพ่อของเจ้าจะลงมือปิดปากท่านพ่อของเจ้า ขอแค่ฮ่องเต้ทรงให้ความสำคัญกับการสืบสวนท่านพ่อของท่าน บางทีท่านพ่อของท่านอาจมีเวลาคิดและยอมสารภาพบาปด้วยตัวเอง ฉินหลางกัดฟันกรอดพยักหน้าข้าทราบแล้ว ขอบพระคุณคุณหนูใหญ่ที่แนะนำขอรับข้าจะกลับไปจวนจงหยงโหเดี๋ยวนี้ ไปชิงเหยียนพยักหน้า เมื่อฉินหลางเดินจากไปไกลแล้วไปจินซิ่วจึงหันไปมองไปชิงเหยียน พี่หญิงใหญ่จงหยงโหวเป็นคนมอบรายชื่อพวกนั้นให้พี่หญิงใหญ่จริงหรือเจ้ากะ สายตาของไปชิงเหยียนมองไปทางทิศที่ฉินหลางเดินจากไปเอ่ยอย่างช้าๆโชคดีที่ฉินหลางกับท่านโหไม่สนิทกันบุตรไม่รู้จักบิดาบิดาไม่รู้จักบุตรมิเช่นนั้นคำกล่าวของพี่ในวันนี้คงหลอกฉินหลางไม่ได้ ในใจของฉินหลางแม้บิดาจะลำเอียงรักบุตรชายคนเล็กมากกว่าตนทว่าบิดาของเขาเป็นคนที่ดูยิ่งใหญ่เสมอ บัดนี้ไปชิงเหยียนหลอกฉินหลางว่าฉินเต๋อเจาะสำนึกผิดยอมเสียสละชีวิตของตัวเองเพื่อปกป้องความสงบสุขของตระกูลไว้ให้ฉินหลางจัดการอย่างชอบธรรมเพื่อรักษาเกียรติยศของตระกูลฉินไว้สืบไปฉินหลางคิดว่าฉินเต๋อเจาะเป็นคนแบบเดียวกับตนจะไม่เชื่อได้อย่างไรกัน โกหกฉินหลางจริงๆด้วยไปจินซิ่วถอนหายใจ นางไม่รู้จักจงหยงโหวทว่านางรู้จักพี่หญิงใหญ่ของนางดีเสบียงเกิดปัญหาจนทำให้บุรุษทั้งหมดของตระกูลไปเสียชีวิตไม่ว่าอย่างไรพี่หญิงใหญ่ก็ไม่มีทางปล่อยฉินเต๋อเจาะไปแน่ๆอีกอย่าง พี่หญิงใหญ่เคยกล่าวไว้ว่าจะช่วยให้ฉินหลางได้ครอบครองตำแหน่งจงหยงโหว นางต้องมีแผนการอยู่ในใจแล้วแน่นอน เจ้าคิดว่าการที่พี่ทำเช่นนี้ไม่ต่างอะไรกับพวกฉินเต๋อเจาะใช่หรือไม่พี่หลอกใช้แม้กระทั่งน้องเขยของตัวเอง ไปจินซิ่วสายหน้าบนโลกนี้ทุกคนล้วนวางแผนทั้งนั้นเจ้ากะสถานการณ์บีบจนพี่หญิงใหญ่ที่เป็นคนตรงไปตรงมาต้องใช้วิธีเช่นนี้บ้าง ไปชิงเหยียนหันไปมองไปจินซิ่วใบหน้ามีรอยยิ้มบางๆบางปรากฏขึ้น ท่านย่าบอกว่าให้จัดพิธีศพอย่างเรียบง่ายควรคิดได้แล้วว่าจะเขียนคำไว้อาลัยเช่นไรดีเมื่อทุกอย่างเข้าที่เข้าทางทุกอย่างจะต้องดีขึ้นอย่างแน่นอน เกาเซิงลอบติดตามหญิงสาวตั้งแต่ที่นางออกจากจวนไปยังคุกต้าหลี่ตอนนี้คงกลับไปรายงานเหลียงอ๋องแล้วกระมังเหลียงอ๋องต้องมีความเคลื่อนไหวอย่างแน่นอน นางเดาว่าด้วยนิสัยที่รอบคอบของเหลียงอ๋องเกรงว่าฉินเต๋อจะคงไม่อาจมองเห็นพระจันทร์ของคืนนี้แล้วด้วยซ้ำต่อมาหากต่งซื่อนายหญิงใหญ่แห่งจวนเจิ้นกัวกงเหนื่อยจนล้มพับจวนเจิ้นกัวกงผ่อนคลายความเข้มงวดโอกาสของเหลียงอ๋องก็จะมาถึง หากชาตินี้ เหลียงอ๋องต้องการใช้จดหมายใส่ร้ายท่านปู่ว่าสมคบคิดกับแคว้นศัตรูอีกครั้งเขาต้องเริ่มลงมือวางแผนแล้วแน่นอน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ